เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับและวันนี้ผมก็อยู่กับสินค้าจากทางแบรนด์ Signo eSport อีกแล้วนะครับนั่นก็คือ Mouse ตัวนี้เลยนะครับอันนี้นะครับเป็น Mouse ตัวแรกนะครับที่ผมได้รีวิวจากทางแบรนด์ Signo นะครับที่ผมบอกแบบนี้นะครับก็เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับผมเคยรีวิวทั้งตัวลำโพงแล้วก็ตัว Keyboard นะครับหลายรุ่นเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับจะเป็น Mouse แบบไร้สายนะครับที่สามารถปรับ macro ได้ครับแล้วก็ราคาฟังก์ชันการใช้งานวัสดุที่ได้เนี่ยสมเหตุสมผลแน่นอนนะครับที่สำคัญตัวนี้น้ำหนักเบาด้วยนะใครที่กำลังตามหา Mouse สำหรับใช้งานดีๆสักตัวราคาไม่แรงนะครับสามารถปรับ macro ได้ผมไม่อยากให้พลาดรีวิวนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับกรรมกรไอทีรีวิวนะครับซึ่งวันนี้นะครับอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าวันนี้ผมจะมาแกะกล่องรีวิว Mouse ตัวนี้นะครับนั่นก็คือ VORKEN WG903 นะครับ Mouse แบบไร้สายนะครับจากทางแบรนด์ Signo นะครับหากอ่านชื่อรุ่นผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ VORKEN WG903 นะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าจริงๆผมเคยรีวิวสินค้าจากทางแบรนด์ Signo หลายรุ่นหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Keyboard นะครับตัวลำโพงนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Mouse ตัวแรกที่ผมได้รีวิวจากทางแบรนด์ Signo นะครับส่วนตัวนะครับผมคิดว่าเป็นอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะที่ผลิตสินค้าแนว e-sport เนี่ยได้สมราคาเลยนะครับทั้งเรื่องราคาวัสดุการผลิตฟังก์ชันการใช้งานนะครับถือว่าคุ้มเลยนะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับเท่าที่ผมได้ดูสเปคคร่าวๆนะครับผมว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับแต่ก็อย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปแกะกล่องรีวิวตัวนี้นะครับเรามาดูที่ภายนอกของตัวกล่องกันก่อนนะครับว่าเขามีอะไรที่น่าสนใจบ้างเรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวกล่องกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สำหรับด้านหน้าของเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสินค้าจากทางแบรนด์ Signo eSport นะครับ มีชื่อรุ่นว่า VORKEN นะครับ รหัสรุ่นก็คือ WG903 นะครับ W นะครับ ตัวนี้ย่อมาจากสีขาวนั่นเองนะครับ เป็น Mouse แบบสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีสีดำให้เราเลือกใช้ด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นตัว B นะครับ หากเป็นสีดำนะ เป็น Wireless Macro Gaming Mouse นะครับ ก็คือรองรับการปรับแต่ง Macro นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับใช้งานเซ็นเซอร์ของ PixArt 3395 นะครับ ซึ่ง Mouse สายเกมเนี่ยหลาย ๆ รุ่นหลาย ๆ แบรนด์ที่ราคาสูงๆนะครับ ก็ใช้ตัวนี้กันนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับน้ำหนักเบาเพียงแค่ 58 กรัมเท่านั้นนะครับ อันนี้ถือว่าเบาเลยนะครับ ขนาดผมถือแค่นี้นะครับ ก็รู้สึกแล้วว่ามันเบานะครับ ก็ตัวนี้นะครับมี Nano Receiver นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รองรับการเชื่อมต่อทั้งหมด 3 โหมดนะครับ เป็นบลูทูธนะครับ แล้วก็ไร้สาย 2.4 นะครับ แล้วก็ตัวใช้สายนะครับ ส่วนทางด้านล่างของทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นการปรับ DPI นั่นเองนะครับ ปรับได้สูงสุดถึง 26,000 DPI เลยนะครับ ไว้เรามาลองปรับกันดูนะครับ ว่าปรับได้ขนาดไหนเร็วขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองรับการกดถึง 80 ล้านครั้งนะครับ ใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวสวิตช์นะครับเป็น CAL GM 8.0 นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเป็น Ultra Lightweight นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ มีน้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเพียงแค่ 58 กรัมเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับในส่วนของประกันนะครับ ตัวนี้มีประกันยาวๆถึง 2 ปีเต็มเลยนะครับ ใช้งานได้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ส่วนทางด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์ของ Mouse ตัวนี้เห็นไหมดูน่าใช้มากๆเลยนะ เดี๋ยวเราไปลองแกะกล่องกันดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ทางฝั่งนี้นะครับ ด้านล่างนะครับ ด้านบนนะครับก็จะมีหูแบบนี้มาให้ด้วยนะครับดูดีมากๆนะครับ ส่วนของทางด้านหลังนะครับเขาจะเป็นสเปค และก็อะไรต่างๆนะครับ อย่างแรกเลยนะครับก็คือเซนเซอร์นะ PixArt 3395 นะครับ แล้วก็ DPI Resolution นะครับ ปรับได้ตั้งแต่ 50 ถึง 26,000 DPI เลยนะครับ การเชื่อมต่อนะครับก็มีบลูทูธนะครับ แล้วก็ไร้สาย 2.4 นะครับ แล้วก็การใช้สายที่เป็น Type C นะครับ ส่วนบลูทูธเป็นบลูทูธ 5.2 นะครับ หมดกังวลเรื่องการ delay ของการใช้งานเลยนะครับ แล้วก็ Wireless Range นะครับ ก็คือระยะการเชื่อมต่อของตัว Wireless นะครับ ก็ 10 เมตรนะครับ แล้วก็มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ ปุ่มทั้งหมดมี 5 ปุ่มนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับ ขนาด 500 มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็ระยะเวลาการใช้งานนะครับ สามารถใช้งานยาวๆถึง 70 ชั่วโมงเลยนะครับ ส่วนการชาร์จนะครับจะอยู่ที่ 2 ชั่วโมงนะครับ 1 ครั้งให้เต็มนะ ตัว interface นะครับอย่างที่บอกไปนะครับ มี USB receiver นะครับ แล้วก็ Type C นะ ส่วนตัว Core Material นะครับ ก็คือตัวสายนั่นเองนะครับ เป็นสายแบบไนลอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ตัวสายนะครับยาว 1.7 เมตรนะครับ ในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็จะเป็น diameter ต่างๆนะครับ ก็คือขนาดของตัว Mouse ตัวนี้นะครับ แล้วก็น้ำหนักนะครับจะอยู่ที่ 58 กรัมเท่านั้นนะครับอันนี้เลยนะครับในส่วนของสเปคนะครับ แล้วก็โหมดการเชื่อมต่อนี่เหมือนกับทางด้านหน้านะครับ แล้วก็แพ็กเกจภายในนะครับ ก็จะมีบอกไว้นะครับ ว่าตัวนี้ภายในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าข้างในมีอะไรนะครับ ในส่วนของ macro โปรแกรมนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นโปรแกรมที่จะปรับตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็คือปรับ macro นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ ว่าติดตั้งโปรแกรมแล้วก็ปรับอะไรกันได้บ้างนะครับ ซอฟต์แวร์สามารถดาวน์โหลดได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองโหลดกันดูนะครับ แล้วก็สามารถใช้งานได้ Windows ทุกเวอร์ชันเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับสเปคและฟังก์ชันการใช้งานต่างๆ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ ว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็แกะง่ายๆนะครับ สังเกตนะครับว่าด้านบนแล้วก็ด้านล่างนะครับ จะมีสติกเกอร์ใสๆแปะมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราซื้อไปต้องดูให้ดีนะครับ ว่าตัวสติกเกอร์มีการแกะหรือฉีกขาดหรือไม่นะครับ อันนี้ผมก็แกะเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหากใครสังเกตนะครับ จะมีเท้าแปลกๆอยู่นะครับ ก็คือจะมีตัวช่วยอยู่ข้างๆผมนะครับ มีผู้ช่วยนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับ นี่ก็คือกระปีดนั่นเองนะ ดึงมาแบบนี้นะครับ เห็นไหมออกแบบมาค่อนข้างดีเลยนะตัวกล่อง ด้านในนะครับ ด้านในก็จะเป็นตัว Mouse นะครับ แต่ผมขอข้ามไปก่อนนะครับ เราไปดูกันที่ตัวอื่นกันก่อนนะครับ Mouse เราไว้ทีหลังนะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้นะครับทางฝั่งขวานะครับ ก็จะเป็นลักษณะของการเชื่อมต่อนะครับ รูปแบบการเชื่อมต่อนะครับ มีบลูทูธนะครับ แล้วก็ตัว Wireless 2.4 นะครับ แล้วก็ตัวใช้สายนะออกแบบมาดีมากๆเลยนะครับ เราก็ดึงออกมานะครับ เปิดมาเห็นไหมเรามาดูที่ตัวสายกันก่อนเลยนะครับ นี่ตัวนี้นะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับ ว่าตัวนี้นะครับเป็นสายเหมือนจะเป็นไนลอนนะครับ มีความคงทนแน่นอนนะครับดูใกล้ๆผมคิดว่าเป็นสายยางเนาะฝั่งหนึ่งก็จะเป็น USB Type A นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นตัว extension นะครับ ใช้สำหรับตัวขยายสัญญาณ เพื่อให้สัญญาณระหว่าง Mouse กับตัวรับสัญญาณเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น USB Type C นะผมว่าสายดูดีมากๆเลยนะครับ เป็นสีขาวแบบคลีนๆนะครับ แล้วก็มีการรัดมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็หากเราเดินทางนะครับ ก็สามารถพกพาได้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เสียบไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับหากอะไรไม่ใช้ก็ถอดก็ได้นะครับ ก็คือว่าหากเราจะเชื่อมต่อแบบ 2.4G นะครับ เราก็ใช้ตัวนี้นะครับในการเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัวนี้เข้ากับตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับ เราก็เสียบกับ Notebook นะครับ หรือว่าหากใครจะไม่ใช้ตัว extension ตัวนี้นะครับ ก็สามารถเอาตัวนี้นะครับเสียบกับ Notebook ได้เลย ประมาณนี้นะครับในส่วนของสายนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าตัวนี้มีความยาวถึง 1.7 เมตรนะครับ ก็ยาวพอสมควรเลยนะครับ ว่าหากเราอยู่ห่างจากตัว Notebook หรือตัว PC เนี่ยก็สามารถเสียบตัวนี้เข้ากับ Notebook หรือ PC นะครับ แล้วก็ลากอันนี้มายาวๆได้เลยนะครับทำให้ตัวสัญญาณที่รับส่งระหว่าง Mouse กับตัวรับสัญญาณเนี่ยเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับก็แค่นี้นะครับในส่วนของตัวสายนะครับ ตัว Mouse นะครับขอข้ามไปก่อนนะครับ อันนี้ห่อไว้นี้ก่อนนะครับขอเก็บไว้ในนี้แล้วกันนะครับเรามาดูด้านในนะครับมีอะไรอีก ด้านในนะครับก็จะมีสติกเกอร์ของทาง Signo นะครับ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะเลยนะครับของทาง Signo นะครับเขาจะมีสติกเกอร์นี้ไปให้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของประกันนะการรับประกันนะครับ ก็อย่างที่ผมได้เน้นย้ำกันตลอดนะครับ ว่าเราควรกรอกข้อมูลในส่วนของประกันด้วยนะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยหากเราไม่กรอกข้อมูลเข้าไปแล้วเราไม่ได้จัดส่งนะเผลอๆนะครับ อุปกรณ์อาจจะมีปัญหานะครับ เราไม่สามารถเคลมได้นะ แต่ถ้าเกิดเรากรอกข้อมูลส่งไปยัง Signo นะครับ เราก็จะได้คุ้มครองในเรื่องของประกันด้วยนะครับ อันนี้ประกันถึง2 ปีนะครับ หากพลาดไปเสียดายแย่เลยนะครับส่วนของประกันก็แค่นี้นะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวคู่มือนะครับก็มีแค่นี้เลยนะครับ มีการบอก layout นะครับ มีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็มีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัวสายครับนะมี USB Type C cable นะครับ แล้วก็ตัว extension นะครับ แล้วก็ตัว USB receiver นะครับ ก็จะมีบอกอย่างละเอียดเลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นสเปคนะครับ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับก็คือการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าซอฟต์แวร์ที่เราโหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับ สามารถปรับอะไรได้บ้างนะครับ ในส่วนของตัวคู่มือก็แค่นี้นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับเขามีมาให้อีกหนึ่งชิ้นนะครับ ก็ใช้สำหรับติดด้านล่างของตัว Mouse นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแค่นี้นะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่เขาให้มากับในกล่องนะครับต่อกันที่เพจของเรานะครับ นั่นก็คือตัว Mouse นะครับนี่น้ำหนักเบามากๆเลยนะครับ ดูดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวซูมให้ใกล้ๆนะครับสีขาวแบบ clean ๆนะครับ ตัวผิวนะครับจะเหมือนเป็นแบบลักษณะด้านๆนะ ดูดีมากๆเลยนะครับ ด้านนี้นะครับก็จะมีปุ่มตรงนี้ back กับ forward นะครับ บนตัว scroll นะครับขวาซ้ายขวานะครับ ส่วนทางด้านฝั่งนี้นะครับ ก็เป็น ultralight นะครับ ก็คือมีน้ำหนักเบานั่นเองนะครับ นี่ด้านบนนะครับพอสำหรับเชื่อมต่อ USB Type C นะครับ ก็หากเราจะใช้งานแบบใช้สายก็ต่อตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือหากเราจะชาร์จแล้วก็ใช้ด้วยก็เสียบตรงนี้เข้าไปได้เลยนะครับ ก็ตรงนี้จะมีไฟนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคือไฟอะไรนะครับฝั่งนี้ก็มีนะด้านล่างนะครับ ปุ่ม M น่าจะเป็นปุ่มเมนูและอย่างนะครับ แล้วก็ปุ่ม DPI นะครับ ก็สามารถปรับได้อย่างนี้นะครับ หากเราไม่ติดตั้งซอฟต์แวร์หรือปรับแต่งผ่านโปรแกรมนะครับ ก็สามารถปรับ DPI ได้ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ on off ตรงนี้นะครับ ผมว่างานของเขาค่อนข้างดีเลยนะครับ แล้วก็ตัวการจับเนี่ย เหมาะข้อมือมากเห็นไหมพอดีเลยนะครับ พอดีกับอุ้งมือเลยนะ ผมว่าจับถนัดมือเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักดีมากๆนะครับ ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับว่าเขามีอันนี้มาให้อีกชุดหนึ่งเห็นไหมเราสามารถเปลี่ยนหรือว่าหากรู้สึกว่ามันเริ่มสึกหรออะไรแล้วก็สามารถถอดมาเปลี่ยนได้นะครับเขามีมาให้หนึ่งชุดนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อกันนะครับ เบาจริงๆนะครับ เบามากๆ แล้วก็ลื่นด้วยนะเห็นไหม ถ้าใครมีที่รองเมาส์ก็น่าจะ smooth กว่านี้นะครับ แต่ผมไม่ได้ใช้นะครับ เป็นพื้นโต๊ะนะครับ อยากจะให้ฟังเสียงตัวคลิกของตัวเมาส์ตัวนี้มากๆนะครับ เพราะว่าเสียงมันก็ไม่ได้ดังเยอะนะครับ แต่ก็มีเสียงอยู่นะครับ เอาจริงๆนะครับ เรื่องเสียงนะครับ ผมว่ามันก็มีเสียงอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่ได้เป็นเมาส์แบบเสียงเงียบนะ ใช้งานได้แบบเพลินๆเลยนะครับ ใครที่เล่นเกมหรือว่าทำงานแล้วอยากได้ feeling ของการคลิกเมาส์ที่มีเสียงเนี่ยต้องชอบมากๆนะครับ แล้วก็ใครที่เล่นเกมแนว shooting นะ ตัวนี้นะครับปรับได้ลึกมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาลองปรับกันดูนะ แต่ผมอาจจะไม่ได้ลองเล่นในส่วนของตัวเกมให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้โหลดเกมไว้เลยนะ มีแต่เกม FC ออนไลน์นะครับ ซึ่งเกมนั้นนะต้องใช้จอยนะ ใช้เมาส์ไม่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของตัวเมาส์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดใช้งานกันดูนะครับ ว่าตัวนี้หากใช้งานแล้วนะครับเป็นยังไงนะครับ แล้วก็การปรับแต่งมาโครต่างๆ ผ่านโปรแกรมเนี่ยปรับยังไงได้บ้างนะครับ โหลดยังไงนะครับ ติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้ดูนะครับ แล้วก็ทดสอบการปรับมาโครด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดใช้งานตัวเมาส์ดูนะครับ วิธีการเปิดก็ไม่ได้ยากเลยนะครับ เราก็แค่ on มันขึ้นมานะครับ ทีนี้ตัวไฟตัวนี้ก็จะกระพริบนะเห็นไหมจะเป็นไฟสีเขียวๆนะครับ หากเป็นไฟสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่าเป็นโหมดเชื่อมต่อที่เป็นแบบไร้สาย 2.4G นะครับ ถ้าหากเราต้องการเปลี่ยนมาในโหมดบลูทูธนะครับ เราก็แค่กดปุ่ม M นะครับ นี่เห็นไหมไฟมันก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ หากกระพริบเร็วๆแบบนี้นะครับ ก็เท่ากับว่ามันกำลัง pairing สัญญาณอยู่นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ไปเชื่อมต่อในโหมดของบลูทูธในตัว Notebook หรือ PC ของเราที่เราใช้งานเลยนะครับในโหมด 2.4 นะครับ หากเราต้องการใช้นะครับ เราต้องใช้งานคู่กับตัวนี้นะครับ ก็คือตัว Nano Receiver ตัวนี้นะครับ และถ้าหากเราอยู่ในพื้นที่ที่มันจะคิดว่าสัญญาณมันจะไม่เสถียรนะครับ เราก็ใช้งานคู่กับตัว extension ตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยที่เราเสียบสายตัวนี้เข้ากับตัว Notebook หรือ PC นั่นเองนะครับ ทีนี้ผมจะเชื่อมต่อในโหมดของ Bluetooth นะครับ ผมก็กดปุ่ม M อีกครั้งครับ จะเป็นไฟสีน้ำเงินนะครับ ทีนี้ผมก็ไปที่ตัว Notebook เลยนะครับ ที่ตัว Notebook ผมนะครับ ไปเชื่อมต่อ ส่วนของบลูทูธนะครับ หากหาไม่เจอนะครับ แนะนำว่าให้กดตัว M ค้างไว้นะครับ มันจะทำการ pairing สัญญาณนะครับ ก็คือตัวไฟสีน้ำเงินตัวนี้จะกระพริบแบบรัวๆนะครับ ทีนี้ผมก็มาเชื่อมต่อที่ตัว Notebook นะครับ เมื่อกี้มันไม่เจอนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเชื่อมต่อไปครั้งแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูอีกรอบนึงนะครับ พอเชื่อมต่อสำเร็จนะครับ สังเกตนะครับเห็นไหมไฟจะอยู่กระพริบเลยนะครับ ทีนี้ก็เชื่อมต่อได้เรียบร้อยแล้ว นี่เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูกันนะครับ นะ เร็วเลยนะครับ การปรับ DPI นะครับ เดี๋ยวผมกดให้ดูคร่าวๆก่อนแล้วกันนะครับ หากเป็นสีแดงนะครับ จะอยู่ที่ 800 DPI นะ ช้าๆแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ 800 DPI นะครับสำหรับสีแดงนะครับ ต่อมานะครับ สีเขียวนะครับ 1,600 DPI นะ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ สีน้ำเงินนะครับ 2,400 DPI นะครับ ต่อมานะครับ สีเหลืองนะครับ 3,200 DPI นะ อีกครั้งหนึ่งนะครับ สีมิ้นท์นะครับ หรือสีเขียวนะครับอันนี้ 4,800 DPI นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ สีม่วงนะครับ นี่ไวสุดเลยนะครับ อันนี้ 6,400 DPI นะ อันนี้ผมแทบจะไม่ค่อยได้ขยับอะไรเลยนะครับ เห็นไหมเมาส์อยู่นิ่งๆเลยนะ ขยับนิดเดียวนะครับ ไวมากๆนะครับ ซึ่ง DPI ทั้งหมดนี้นะครับ จะเป็น DPI default นะครับ ที่เราสามารถปรับแต่งผ่านตัว Mouse นะครับ ซึ่งถ้าหากเราอยากปรับแบบลึกๆสุดๆนะครับ ต้องไปปรับในตัวมาโครนะครับ อันนั้นจะปรับได้แบบละเอียดเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองปรับกันดูนะครับ ว่าปรับยังไงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อกันในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นะครับ ก็คือว่าเราจะต้องเข้ามาในส่วนของตัวเว็บไซต์ Signo eSport นะ แล้วเราไปในส่วนของ Support นะครับ แล้วก็เราก็เลือกไปที่ตัว Mouse เลยนะครับ ทีนี้เราก็ดูรุ่นที่เราจะใช้งานนะครับ แล้วก็สีนะ ผมก็จะเลือกเป็นสีขาวตัวนี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ ทีนี้เมื่อเราดาวน์โหลดมาเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับแตกไฟล์นะครับ ก็ติดตั้งนะครับ ดูหน้าจอนะครับ แล้วก็กด next ไปเลยนะครับ กด next ไปเลยนะครับ install นะครับ แค่นี้เลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ก็รันตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ กด finish นะครับ ทีนี้ตัวหน้าตาของตัวโปรแกรมก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมขยับนิดนึงนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็มันจะมีตัว button setting นะครับ แล้วก็การเพิ่มโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ตัว macro manager เนี่ยเราก็สามารถปรับได้นะ แล้วก็อยากให้ดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัว DPI setting นะครับ เห็นไหม default ของมันนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่ 1,600 DPI นะครับ มันก็เราสามารถปรับได้ด้วยนะครับ แล้วก็หากต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 800 DPI ซึ่งตัวพวกนี้เราสามารถปรับเป็น 500 ก็ได้ หรือว่าใครจะปรับเป็น 900 ก็ได้ ผมมาปรับเป็น 900 แล้วกันนะครับ แล้วก็ในระดับของตัวนี้นะครับ ผมปรับเป็น 18,000 นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ หรือว่าใครจะดันสูงให้ถึง 26,000 DPI เลยก็ได้นะครับ ก็กด apply นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเลื่อนไปที่ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู Mouse กันนะครับ อันนี้เห็นไหมเมาส์ไวเลยนะครับ ผมแค่ขยับนิดเดียวนะเห็นไหม แล้วถ้าผมจะเลือกไปที่ 900 นะครับ ก็จะช้าๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวพวกนี้นะครับ หากเราเซตเรียบร้อยแล้วนะ เราก็แค่ปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ DPI นะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเลยเห็นไหม นั่นก็คือการเซตค่าตัวเมาส์ผ่านตัวโปรแกรมนั่นเองนะครับมีอะไรอีกที่น่าสนใจนะครับ ผมขอปรับไปที่ 1,800 ก่อนแล้วกันนะครับ ผมว่าประมาณนี้สำหรับผมมันก็ค่อนข้าง smooth แล้วนะครับ ในส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นการ Open ตัว Mouse Property ขึ้นมานั่นเองนะครับ ผมลองกดดูนะ เนี่ยมันก็จะเป็นหน้าจอของตัวนี้เลย สามารถปรับได้เช่นกันนะครับ แต่ก็หากเราใช้เมาส์ตัวนี้แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปปรับตรงไหนนะครับ ใช้งานผ่านตัวโปรแกรมนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัว Power Manager นะครับ ก็คือการเซตการ sleep ของตัวเมาส์นะครับ หากเราไม่ได้ใช้งานหรือว่าปล่อยไว้นิ่งๆนะครับ ก็ให้มันผ่านไปกี่นาทีถึงจะ sleep นะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ อันนี้ default ของมันจะอยู่ที่ 5 วินะครับ เราสามารถปรับได้นะ ก็แล้วแต่เลยถ้าใครอยากจะให้มัน sleep ตอนไหน ผมขอปรับไปที่ 5 วิก่อนก็แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ตรงกลางนะครับ มันก็จะแสดง layout ของตัวเมาส์นะครับ มีทั้งหมด 5 ปุ่มนะครับ แล้วก็การเซตโปรไฟล์เมื่อกี้ผมบอกไปแล้วนะครับ ก็สามารถเพิ่มโปรไฟล์ได้นะครับ หากเราจะใช้งานโปรไฟล์ 1สำหรับเล่นเกมนี้ โปรไฟล์ 2สำหรับเล่นเกมนี้ โปรไฟล์ 3สำหรับทำงาน ก็สามารถตั้งค่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ผมขอไม่ลงลึกนะครับ ก็ตัว Macro Manager เมื่อกี้ก็เปิดให้ดูแล้วนะครับ ก็ไปตั้งค่าได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ Import Export ได้ด้วยนะครับ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับ ก็ตัว Button Setting นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะครับ เห็นไหม ก็มีให้เลือกปรับเลยนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับ หากเราไม่ได้เสียบสายเห็นไหมตัวเมาส์นะครับ ในบางรุ่นหรือบางแบรนด์นะครับ ในการตั้งค่าตัวเมาส์เนี่ย มันจะต้องเสียบสายก่อนนะครับ ในบางรุ่นนะ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียบสายดูนะครับ ว่าในการตั้งค่าผ่านตัวโปรแกรมผ่านสาย Type C เนี่ย มันจะต่างกันไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับ ตัวหน้าตาของโปรแกรมก็หายไปเลยนะครับ เห็นไหมเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เห็นไหม ถ้าเกิดเราเสียบสายนะครับ ลักษณะของหน้าตาของโปรแกรมก็จะต่างกันไปนะครับ ก็คือมันจะมีในส่วนของตัว power ขึ้นมาให้ กำลังชาร์จอยู่นะครับ ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับ ว่าตอนนี้มันกำลังชาร์จอยู่แบบนี้เลยนะครับ ดูด้านล่างนะครับ ก็จะมีสถานะของไฟชาร์จอยู่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองกันในส่วนของการใช้งานที่เป็นแบบตัว Nano Receiver นะครับ ผมก็เสียบกับตัว Notebook เหมือนเดิมนะครับ ก็เสียบตัว Receiver ผ่านตัว extension ตัวนี้นะครับ แล้วก็ปรับเมาส์ไปที่โหมดของตัว receiver นะครับเรียบร้อย มาดูกันนะครับว่าเหมือนกันไหมนะครับ นี่สำหรับการใช้งานในส่วนของตัว receiver นะครับ มันจะมี สถานะของตัวแบตเตอรี่ขึ้นมาให้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ในส่วนของตัวบลูทูธเนี่ย ตัวนี้จะหายไปนะครับ ลองใหม่ครั้งหนึ่งนะครับ เป็นบลูทูธนะครับ เป็นบลูทูธแล้วเห็นไหมมันก็จะหายไปนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ ตัว power ก็จะกลับมานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการเซตค่าต่างๆนะครับ ก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ ผมว่ามันไม่ได้ยากเลยนะครับ มันก็สามารถเซตได้แบบง่ายๆเลยนะครับ หน้าตาของตัวโปรแกรมเนี่ยก็ไม่ได้ดูยุ่งยากนะครับ ปรับง่ายมากๆ เดี๋ยวผมลองสลับให้ดูแล้วกันนะครับ ก็คือปุ่มที่5นะครับ ปุ่ม back นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นคลิกขวาแล้วกันนะครับ ลองดูนะครับ อันนี้คลิกขวาปกตินะครับ กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้ผมลองกดปุ่มนี้ดู เห็นไหมมันก็สามารถสลับได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการสลับปุ่มนะ อันนี้ผมยกตัวอย่างให้ดูคร่าวๆนะครับ แล้วก็มันมีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ ก็คือการ double click ก็สามารถทำได้นะ เห็นไหม Select Macro นะครับ มีการ scroll down ปรับได้หมดเลยนะครับ การปรับ DPI ก็เพิ่มลดลงก็สามารถปรับได้ มัลติมีเดียเนี่ยก็สามารถเซตได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ แล้วก็ตัวเบราว์เซอร์นะครับ ก็มี Home Favorite Forward Back นะครับ แล้วก็ Stop Refresh มีหมดเลยนะครับ หรือว่าจะใช้งานในส่วนของ Calculator หรือว่าเครื่องคิดเลขนะครับ อีเมลนะครับ มีหมดเลยนะครับ Shortcut ก็มีนะครับ เห็นไหมนี่จะ cut จะ Copy นะครับ ผ่านคลิกเดียวได้หมดเลยนะครับ ผมว่าค่อนข้างดีเลยนะครับ ราคาไม่แรงด้วยนะครับ แต่สามารถปรับได้ลึกมากขนาดนี้เลย ปรับได้ทุกปุ่มนะครับ ก็คือปุ่มทั้งหมดของตัว Mouse ตัวนี้ปรับสลับได้ตามใจชอบเลยนะครับ ในราคาเพียงแค่แบบพันกว่าบาทนะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้แบบ full function ขนาดนี้นะครับ ผมว่าค่อนข้างคุ้มเลย แล้วก็น้ำหนักเบาด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในส่วนของการใช้งานในตัวของตัวโปรแกรม macro ที่สามารถปรับต่างๆ ได้ครบหมดเลยนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ลองให้ดูนะครับ เพราะว่าในเครื่องผมเนี่ยไม่มีเกมเลยนะครับ มีแต่ตัว FC ออนไลน์นะครับ ซึ่งผมชอบเล่นเกมแนว FC ออนไลน์หรือว่า FIFA ออนไลน์มากกว่านะครับ ในส่วนของเกมแนว shooting เนี่ยผมว่าตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่ามันปรับได้ลึกเลย ปรับได้แบบละเอียดมาก ใครต้องการความไวความเร็ว ตัวนี้ปรับได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการรีวิวผมว่าเป็น Mouse อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างน่าใช้งานเลยนะครับ ทั้งสเปคฟังก์ชันการใช้งานนะครับ วัสดุที่ใช้เนี่ยมีน้ำหนักเบาด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ สามารถปรับแต่งปุ่มได้ทุกปุ่มเลยนะ อันนี้ขอย้ำจริงๆเลย สามารถปรับได้ทุกปุ่มนะครับเซตได้ตามใจชอบเลย หรือการปรับตัว DPI นะครับ สามารถปรับได้สูงสุดถึง 26,000 DPI นะครับ อันนี้ต้องปรับผ่านตัวโปรแกรมเท่านั้นนะครับ และเรื่องดีไซน์นะครับ ตัวนี้ดีไซน์ดูเรียบหรูดูเท่มากๆเลยนะครับเห็นไหมนี่ดีไซน์เรียบเท่มากๆนะครับ ส่วนเรื่องราคานะครับ Signo VORKEN WG903 ตัวนี้ราคาปกตินะครับจะอยู่ที่ 1,490 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นราคาในวันที่ผมรีวิวนะครับ แต่ผมอยากจะแนะนำแบบนี้นะครับว่าใครที่สนใจนะ ให้กดเข้าไปดูในลิงก์ที่ใต้คลิปก่อนนะครับ เพราะในวันที่ทุกคนดูนะครับ อาจจะมีโค้ดส่วนลดหรือจะมีโปรต่างๆ ให้ทุกคนได้เลือกใช้เลือกสรรกันได้แบบถูกๆจุใจกันไปเลยนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการรีวิว Mouse Signo VORKEN WG903 นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็จะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางการติดตามของเพจกรรมกรไอทีด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปรีวิวสินค้าแบบ cool ๆเท่ๆแบบนี้มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ Enjoy.